ถ่ายวิดีโอ 4K ดีๆ กันสั่นนิ่งๆ หมื่นนิดๆ ก็จบได้กับ Samsung Galaxy A55 5G ก่อนหน้านี้มีคนมาถามในรีวิวอื่นๆนะคะว่า Samsung Galaxy A5 กับ A3 Series เมื่อไหร่จะมา ตอบเลยมาแล้วมาเลยมาตอนนี้เนี่ยแหละนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ดูด้วย ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ราคาน่ารักเข้าถึงง่ายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบคิดมาครบๆแล้วนะ ส่วนจะมีความต่างยังไงเด่นยังไง เดี๋ยววันนี้มีมาเทียบกันให้ดูด้วย แต่ตัวหลักๆที่เราจะรีวิวค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ Samsung Galaxy A55 5G รุ่นพี่ที่เน้นเรื่องของการถ่ายวิดีโอก่อนอื่นขอมาเริ่มที่เรื่องของดีไซน์กันก่อนนะคะ รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่ามี 3 สีนะ ก็คือสีที่เก่งถืออยู่ คือสี Awesome Lilac นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีสี Awesome Ice Blue ที่จะเป็นสีแบบฟ้าฟ้าละมุนละมุน แล้วก็มีสี Awesome Navy สำหรับใครที่เป็นสายแบบเข้มดุดันอยากได้ความแบบเรียบหรู แต่สีที่เก่งชอบมากที่สุดก็คือสีนี้เลยค่ะ เป็นสีม่วง Awesome Lilac นะคะ ซึ่งความดีงามของมันอยู่ตรงที่นอกจากแบบสีอันละมุนละมุนแล้วนั้น เวลาที่บิดไปบิดมาสังเกตเห็นไหมมันจะมีลูกเล่นความสะท้อนสีรุ้งขึ้นไปอีกหนึ่ง step ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบความหวานเบาๆแต่มีมิติตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ ส่วนเรื่องของฝาหลังตัวนี้จะเป็นฝาหลังกระจกนะคะ ซึ่งเหมือนกันในทุกๆสี แล้วก็ตัวเฟรมจะเป็นเฟรมโลหะแบบนี้เหมือนกันทุกตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นโดยรวมลุคของรุ่นนี้ดูพรีเมียมเกินราคาเลยค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครถามหาที่สแกนลายนิ้วมือ รุ่นนี้สแกนลายนิ้วมือได้ที่ใต้กระจกหน้าจอเลยนะคะ ดูแบบพรีเมียมคล้ายกับซีรีส์ S เลยเนาะ ส่วนการจับถือเองก็ทำได้ถนัดค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีนี่ เป็น Key Island ขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะมีความแบบว่า บุ๋มลงไปตรงนี้ทำให้มันเข้ากับร่องมือเราพอดีเวลาที่เราจับถือเห็นไหม ปุ๊บอย่างนี้เลย ถือว่าจับถนัดมือนะคะ แล้วก็น้ำหนักที่ให้มาก็ทำได้ดีอยู่ที่ 213 กรัมค่ะ แต่ไม่ได้สวยอย่างเดียวค่ะ รุ่นนี้เหมือนเราสวยด้วยทนด้วยนะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับค่ามาตรฐาน IP67 นั่นหมายความว่ารุ่นนี้จะทนน้ำทนฝุ่นได้ พกไปสงกรานต์เผื่อแบบ โอ๊ยพี่คะไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นโดนน้ำสาดมาก็ยังแบบเออโอเคได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนหน้าจอของรุ่นนี้เองเนี่ยก็อัปเกรดมาเป็น Gorilla Glass 7 ที่มีความทนทานมากกว่าเดิมทั้งทนรอยขีดข่วนแล้วก็กันการกระแทกได้ดีขึ้นด้วยค่ะ มาที่เรื่องกล้องกันก่อนเลยค่ะ ขอรีวิวเรื่องนี้เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของ Samsung Galaxy A55 5G นะคะ ชื่อนี้แบบ 5 เยอะมาก ต้องอ่านอย่างนี้ปะ Samsung A 5G เยอะไปปะ5เกิน Samsung A 5G เงี้ยเหรอ มาดูที่เรื่องกล้องกันก่อนค่ะ เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้นะสำหรับกล้องตัวนี้ให้กล้องหลังมา 3 ตัวอย่างที่เห็นเลย กล้องตัวหลักให้ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็ได้เลนส์จาก Sony IMX 906 ด้วยนะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถถ่ายที่เต็มความละเอียด 50 ล้านพิกเซลก็ได้ หรือจะถ่ายแบบรวมพิกเซลที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล แล้วก็ให้กล้อง macro ที่ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ซึ่งจุดเด่นที่เราจะมาพูดถึงอย่างแรกก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอค่ะ ที่ต้องพูดถึงแบบนี้เพราะไลฟ์สไตล์เราทุกวันนี้ถ่ายวิดีโอกันเยอะมากถูกไหมส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรามีกล้องที่ดีขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตเราก็ดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งกล้องรุ่นนี้ความเจ๋งมันอยู่ที่ในราคาแบบไม่ต้องถึง 20,000อ่ะ เราสามารถใช้กล้องหลังถ่าย 4K ได้และมีกันสั่นมาให้ด้วย ซึ่งกันสั่นตรงนี้เนี่ยมีทั้งกันสั่นในระดับฮาร์ดแวร์ที่เป็น OIS แล้วก็กันสั่นในระดับซอฟต์แวร์ที่เป็น VDIS มาให้ โดยที่อันนี้ยังไม่ต้องเปิด Super Steady นะ เราก็รู้สึกว่าภาพมันแบบนิ่งประมาณหนึ่งแล้วอะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอยากเปิด Super Steady ที่ขึ้นชื่อของค่ายนี้ไปด้วยได้ไหมในการถ่ายวิดีโอ เปิดได้เหมือนกันยังมีมาให้ใช้อยู่นะคะ แต่เวลาที่เราเปิด Super Steady เนี่ยความละเอียดของวิดีโอเนี่ยจะถูกปรับลดจาก 4K ลงไปเหลือที่ Full HD เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องแลกกัน ซึ่งส่วนตัวอยากให้ลองดูในการถ่ายวิดีโอ 4K ก่อน มันมี OIS มี VDIS มาช่วยแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะนิ่งประมาณหนึ่งแบบเราว่ามันนิ่งระดับที่เราพอใจนะคะ เดี๋ยวลองไปดูภาพเทียบกันแล้วกันระหว่างวิดีโอ 4K กับวิดีโอ Full HD ที่เปิด Super Steady ค่ะ อีกหนึ่งข้อดีคือเวลาที่เราจะถ่าย 4K เนี่ยมันรองรับทุกกล้องเลย กล้องหลักก็ได้ Ultra Wide ก็ได้จะซูมเข้าไปก็ยังได้ ซึ่งเราสามารถเลือกสลับตอนถ่ายได้เลยนะคะ แต่จะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงเรื่องของความ smooth ระหว่างที่เราสลับเลนส์ค่ะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าในยุคนี้ทุกคนชอบถ่ายวิดีโอเพราะปัจจัยมันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเน็ตที่ดีขึ้นกล้องของเรามันก็ดีขึ้นด้วย กับแพลตฟอร์มต่างๆ ก็ทำออกมารองรับถูกไหมคะ เดี๋ยวนี้ทุกคนอ่ะจะชอบถ่ายลง TikTok ใช่ไหมแต่เคยเป็นหรือเปล่าบางทีอ่ะเวลาที่เราถ่ายอ่ะเราจะติดถ่ายแนวนอน พอมันไปลง TikTok มันลงแนวตั้ง ภาพมันจะต้องถูก crop ถูกไหมดังนั้นความละเอียดอ่ะมันก็จะเสียไป หรือแม้แต่บางทีเราอ่ะอยากเก็บ moment รอบๆบรรยากาศเป็นวิดีโอ เพื่อเราจะได้เห็นว่า เอ้ย คนนี้พูดอะไร มีเสียงมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เกิดขึ้น คือในหนึ่งเรื่องราวมันมักจะมีเหตุการณ์มากกว่าหนึ่งเสมอถูกไหมแต่เราก็อยากได้ภาพนิ่งที่เป็น moment แบบ เป๊ะๆด้วย ซึ่งปกติแล้วถ้าเราอยากได้ภาพนิ่งแบบนั้นอะจังหวะกดชัตเตอร์อะมันยากมาก คือมันต้องจังหวะพอดีเป๊ะ แล้วถ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่เรากะไม่ได้อะหรือไม่ได้รู้ล่วงหน้ามาก่อนอะโอ้โห อันนี้แบบงานใหญ่เลย ลองถ่ายมาเป็นวิดีโอไปเลย แล้วค่อยมาเลือกช็อตที่ดีที่สุด เราว่าอันเนี้ยง่ายกว่า ซึ่งถ้าเราถ่ายวิดีโอที่ 4K มาแล้วอ่ะ การไปเลือกช็อต มันสามารถทำได้แล้วก็ง่ายมากๆด้วยใน Samsung Galaxy A55 5G คือพอเวลาเรากดเข้าไปดูวิดีโออะค่ะ มันจะมีปุ่มให้เราแคปเลย กดแคปปุ๊บได้ภาพที่ความละเอียดยังสูงอยู่ เราสามารถเอาภาพนั้นอะไปแชร์ต่อได้ หรือจะเอาไปแบบเขียนข้อความอวยพรวันเกิดเพื่อนต่างๆ เพื่อแชร์ต่อก็ได้เหมือนกัน รวมถึงถ้าเกิดเมื่อกี้อย่างที่บอกถ่ายแนวนอนเอ้ยอยากไปทำเป็น TikTok มันต้อง crop อะถามว่าทำได้ไหม ก็เราถ่ายวิดีโอมาความละเอียดสูงอะการ crop มันก็ยังทำให้ความละเอียดนั้นดูดีอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ทำได้ทั้งแคปทั้ง crop เราถือว่าเป็นจุดเด่นของ Samsung Galaxy A55 5G เลยค่ะ นอกจากเรื่องของวิดีโอแล้วการถ่ายรูปทั่วไปบนกล้องตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเหมือนกันนะคะ กล้องนี้มี AI เข้ามาช่วยตรวจจับซีนให้ก่อนถ่ายได้เหมือนเดิม แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ มีกล้อง Ultra Wide เพราะฉะนั้นถ่ายมุมกว้างได้เก็บวิวได้ครบ มีโหมด macro มาให้ Night Mode ก็ยังมี ส่วนภาพที่ได้จะเป็นยังไง เก่งไปเก็บภาพมาให้แล้ว ไปดูกันค่ะ ส่วนเรื่องของการถ่ายคนกล้องรุ่นนี้เขามี Portrait Mode มาให้นะคะ โดยรวมเนี่ยเก่งรู้สึกว่าเรื่องการตัดขอบหรือว่าแบบ bokeh ข้างหลังอะทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค แต่ว่าจากเท่าที่ไปลองมากล้องรุ่นนี้เวลาที่ใช้งานแล้วอะถ้ามันมี layer เยอะๆ มันอาจจะแบบจับ layer งงอยู่บ้าง เช่น ถ้าสมมติว่า เรายืนแล้วแบบมีดอกไม้อยู่บนช่วงหัวเราเนี่ย มันก็จะเอาดอกไม้ไว้ด้วย ไม่เบลอให้ หรือบางทีก็จะไปเลือกจับ layer ข้างหลังบางส่วนมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเครื่องที่อยู่ในมือเก่งตอนนี้ที่เก่งเอามาทดสอบเนี่ยเป็นเครื่องทดสอบก่อนการวางขายจริง ดังนั้นก่อนที่เขาจะวางขายจริงปกติแล้วเขาก็จะมีการอัปเดตแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้โดยรวบรวม feedback จากบล็อกเกอร์ต่างๆไปด้วย ก็หวังว่าตอนที่ขายจริงแล้วปัญหาเหล่านี้จะไม่เจอแล้วนะคะ ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้เองเนี่ยให้มาที่ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็สามารถรองรับการถ่ายภาพได้ครบๆค่ะ ถ้าเกิดเป็นในโหมดการถ่ายภาพธรรมดาเราสามารถเลือกปรับได้ทั้งแบบว่า beauty รายชิ้นรายอันอยากให้ตาโตหน้าเรียวยังไง ผิวเนียนแค่ไหนเลือกปรับได้นะคะ แต่พอเข้ามาอยู่ในโหมด Portrait หรือว่าการถ่ายภาพคนเนี่ยจะเลือกปรับได้แค่ความเนียนของโทนผิว กับเลือกปรับระดับความเบลอได้ ส่วนภาพที่ได้ก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ ส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยก็ยังรองรับการถ่ายที่ 4K เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายแบบถ่าย vlog อยากถ่ายตัวเอง รุ่นนี้ทำได้ แต่ถ้าจะเปิด Beauty ด้วยความละเอียดจะลดลงไปเหลืออยู่ที่ Full HD นะคะ ซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่เก่งชอบคือมันมีโหมดที่เราสามารถใช้กล้องหน้าและกล้องหลังอะไปพร้อมๆกันได้ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะเป็นสายแบบถ่าย React เช่น ไปเจอสิ่งนี้เป็นครั้งแรกแล้วฉันอยากถ่ายสิ่งนี้ด้วยถ่ายหน้าฉันไปด้วย อยากลองชิมอาหารเป็น food blogger อะไรอย่างเงี้ย มีโหมดนี้รองรับอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกถ่ายได้เลยจ้า ตอนแรกเนี่ยเรามีพูดถึงหน้าจอของรุ่นนี้กันไปนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.6 นิ้วความละเอียด Full HD Plus แล้วก็เป็นหน้าจอ Super AMOLED ตามสไตล์ของค่ายนี้สีสันก็คือสดใสทำได้ดีอยู่แล้ว อีกหนึ่งข้อดีคือได้หน้าจอที่ refresh rate 120 Hz มาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูคอนเทนต์ที่รองรับหรือว่าเล่นเกมต่างๆมันก็จะลื่นไหลเนียนตามากขึ้นนะคะกับอีกหนึ่งอย่างที่เป็นข้อดีก็คือหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยแสงสว่างได้สูงสุด 1,000 nit เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้งานแบบโอ้โหแสงแดดร้อนแรงเหลือเกิน ถามว่าสู้แสงไหวไหม รุ่นนี้ยังทำได้ค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่มาเสริมเรื่องของหน้าจอก็คือเรื่องของระบบเสียงค่ะ รุ่นนี้ได้เป็นลำโพงคู่ที่ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ แล้วก็รองรับการใช้งาน Dolby Atmos แบบไม่ต้องใส่หูฟังใดๆ ก็สามารถเปิดใช้งานได้ หรือถ้าเกิดใครเล่นเกมก็จะมี Dolby Atmos for Gaming มาด้วยค่ะ ประกอบกับลำโพงคู่มันทำให้เสียงมันแบบมีมิติมากขึ้น เสียงปืน เสียงฝีเท้าเวลาที่เล่นเกมมันมาเต็มมากเลยค่ะ ไหนๆพูดถึงเกมแล้วก็มาต่อกันที่เรื่องการเล่นเกมบ้างดีกว่านะคะ รุ่นนี้ลองไป test มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้วยสเปคเนี่ยมาพร้อมกับชิป Exynos 1480 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ยังไม่เคยใช้ในมือถือรุ่นไหนมาก่อน ใช้ที่นี่รุ่นแรกนะคะ ส่วนสเปคเรื่องของแรมแล้วก็หน่วยความจำเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะคะ รุ่นเริ่มต้นจะเป็น RAM 8 GB หน่วยความจำภายใน 128 GB กับอีก 1 รุ่นจะเป็น RAM 12 GB หน่วยความจำภายใน 256 GB นะคะ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้สามารถใส่หน่วยความจำภายในเพิ่มเติมได้สูงสุด1 TB นะคะ แล้วก็ถาดซิมที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะ ก็คือเราสามารถใส่ 2 ซิมที่รองรับ 5G ได้ หรือใส่ 1 ซิมบวกกับใส่ micro SD card ได้ค่ะ ซึ่งการเล่นเกมอย่างที่ลองมานะคะ Genshin เปิดค่าเริ่มต้นจะอยู่ที่กราฟิกต่ำ เรื่องการเล่นทำได้smooth ดีค่ะ แล้วก็สามารถลองปรับกราฟิกที่สูงขึ้นได้ที่frame rate 30 นี่ยังไหวอยู่เล่นได้ยาวๆนะคะ ส่วน PUBG เองปรับสูงสุดได้ที่กราฟิก HD frame rate สูง การเล่นไม่ติดขัดค่ะ แต่เกม ROV มีข้อสังเกตอยู่นิดนึง คือจากเครื่องที่เรา test มาเนี่ย ยังเล่นได้ที่frame rate 45 frame per sec นะ แต่ว่าการตั้งค่าอื่นๆ เปิดได้ค่อนข้างจะครบ เรื่องของการเล่นเองก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครบอกว่าเป็นสายเล่นเกมหนักๆ เล่นเกมนานๆ ถามว่าเรื่องความร้อนมีไหม ต้องบอกตรงๆว่าก็ยังมีค่ะ แต่ว่าทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนนะ เพราะว่าในตัว A55 5G เนี่ยเขามีการจัดการความร้อนด้วยการเพิ่มตัว Vapor Chamber หรือว่าระบบระบายความร้อนให้ใหญ่ขึ้น 14% เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ส่วนการใช้งานอื่นๆเนี่ย Samsung Galaxy A55 5G ถือว่าทำได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายดูโซเชียล การดูวิดีโอ หรือว่าจะเปิดแอปหลายแอปในหนึ่งหน้าจอเดียวตัวนี้ก็สามารถจัดการได้ค่ะ แล้วก็อย่างช่วงนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าภัยทางไซเบอร์มันเยอะเหลือเกิน เครื่องจะถูกโจมตีไหมเราจะมีมาตรการป้องกันเครื่องได้ยังไงหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยเขามีระบบมาตรการในการป้องกันความปลอดภัยนะคะ ถ้าเครื่องเราถูกโจมตีจากภายนอกจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาให้พร้อมกับบล็อกการทำงานทันทีด้วยค่ะกับอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้อุ่นใจแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการอัปเดตค่ะสำหรับ Samsung A55 5G มีการอัปเดต patch ความปลอดภัยทั้งหมด 5 ปี แล้วก็อัปเดตเวอร์ชัน Android ให้ทั้งหมด 4 เวอร์ชันค่ะ ปิดท้ายกันที่เรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ใช้งานมาจบวันรุ่นนี้ต้องบอกว่าแบตเตอรี่อยู่ได้ทนเหมือนกันนะคะ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ เก่งลองเอาไปใช้งานจริงก็คือใส่ซิมทั้งโทรทั้งแชทไถฟีดดู YouTube เล่นเกมนำทางเล่นเกมนี้อาจจะหนักหน่อย แล้วก็ใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอต่างๆ แบตเตอรี่เนี่ย screen on time ได้อยู่ที่ประมาณ 6 ชั่วโมง 20 นาที ถือว่าโอเคอยู่สำหรับรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็ยังรองรับการชาร์จไวที่ 25 วัตต์มาด้วยนะเอาล่ะ เรามาพูดถึง A55 5G กันฉ่ำแล้ว คราวนี้มาดูรุ่นน้องอย่าง A35 5G กันบ้างนะคะว่ามันต่างกันขนาดไหน อย่างแรกที่ต่างกันเลยแล้วก็เป็นปัจจัยที่ทำให้คนเลือกก็คือเรื่องของราคาค่ะ ราคา 2 รุ่นนี้ที่รุ่นเริ่มต้นต่างกันอยู่ 2,000 บาทนะคะ แล้ว 2,000 บาทมันมีอะไรต่างกันบ้าง หลักๆเลยก็คือเรื่องของชิปที่ต่างกันค่ะ แต่ถ้าถามว่ามันทำให้การใช้งานโดดกันขนาดนั้นไหม เรารู้สึกว่าถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปอ่ะก็ยังทำได้ดีอยู่ทั้งคู่นะคะ เก่งมีผลการทดสอบประสิทธิภาพเทียบมาให้ดูด้วยค่ะ กับอีกอย่างที่ต่างกันก็คือใน A35 5G เนี่ยจะมีการปรับเรื่องของกล้องให้ลดลงกว่ารุ่นพี่นะคะ แต่กล้องหลักเนี่ยยังได้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเหมือนเดิม โดยตัวนี้จะได้เป็นเซ็นเซอร์ IMX 882 ค่ะ แล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอกล้องหลังกล้องหน้ายังรองรับความละเอียดสูงสุดที่ 4K เหมือนเดิมนะ แต่ที่กล้องหลังเนี่ยความละเอียด 4K จะรองรับแค่เลนส์หลักเท่านั้น จะไปแบบใช้เป็น Ultra Wide ต่างๆ อาจจะไม่ได้เหมือนกับกล้องตัว A55 5G นะคะ ส่วนความต่างอื่นๆเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ที่เรื่องของดีไซน์และ แม้ว่าสีที่มีมาให้เลือกใน 2 รุ่นนี้จะเหมือนกัน แล้วก็ถ้าดูฝาหลังแล้วอ่ะมันคล้ายกันเลยอ่ะ เป็นฝาหลังกระจกเหมือนกัน แล้วก็แบบสีค่อนข้างจะเหมือนกันมาก แต่ถ้าเกิดลองดูตัวเลนส์กล้องความนูนไม่เท่ากัน 1 2 คือตัวเลนส์กล้องของ A55 5G เนี่ยค่ะจะมีการตัดขอบเป็นขอบแบบเงาเงา metallic metallic ในขณะที่ A35 5G จะเป็นการตัดขอบสีดำแล้วก็นี่เฟรมของเครื่องเห็นปะถ้าเป็น A55 จะเป็นโลหะ ถ้าเป็น A35 จะเป็นพลาสติก อันนี้คือความต่าง แต่ถ้าถามว่าต่างกันเยอะไหม เก่งมองว่าไม่ได้ต่างกันแบบฉีกโดดเยอะขนาดนั้นค่ะ แล้วก็เรื่องของ patch ความปลอดภัยกับการอัปเดตต่างๆเนี่ยยังให้มาเหมือนกับรุ่นพี่ 2 ตัวนี้ได้อัปเดตเท่ากันเดะเลย ซึ่งถ้าถามว่ารุ่นไหนเหมาะกับใคร เก่งมองแบบนี้นะคะว่า A35 5G เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากทำทุกอย่างได้ครบรอบด้านแล้วก็ดีด้วยเน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าชีวิตติดคอนเทนต์ต้องการถ่ายวิดีโออยากได้วิดีโอปังๆ เอาไป crop เอาไป cap ได้ เก่งว่ารุ่นนี้ A55 5G คุ้มกว่าค่ะ เพราะว่าทำได้ทุกอย่างที่พูดมาแล้วก็ทำได้ดีด้วย คืออีกนิดจะเป็นเรือธงแล้วอะนะ ด้วยสเปคที่เทียบกันออกมา เรารู้สึกว่าเฮ้ย รุ่นนี้ถ่ายวิดีโอได้ขนาดนี้ในช่วงราคาเนี้ยถือว่าคุ้มเป็นตัวแบบ จัดได้นะคะ อันนี้ก็คือความต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้เนาะ แล้วอีกหนึ่งความคุ้มของ Samsung Galaxy A55 5G ณ ตอนนี้นะ ก็คือเขามีโปรแบบ เด็ดมาก เป็นโปร 2 ต่อต่อแรกคือลดให้เลย 500 บาท นั่นหมายความว่าเครื่องเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 13,499 บาท เท่านั้น และยังค่ะที่ราคานี้เนี่ยไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะ แต่ว่าเขาอัปเกรดแรมอัปเกรดรอมให้ที่ราคา 13,499 เนี่ยก็คือจะได้เป็นตัวท็อปไปเลย เป็นตัวแรม 12 GB หน่วยความจำภายใน 256 GB คือบอกเลยว่าที่โปรเนี้ยคุ้มจุกมาก ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้จะซื้อตอนไหนแล้ว โปรนี้ถึงสิ้นเดือนมีนาคมเท่านั้นนะคะ ซึ่งพอเอาโปรนี้มาสู้กันแล้วอะ แอบเชียร์ตัวนี้เลย เพราะว่า แรมมันต่างกันเลย ถูกปะจากตัวเนี้ยที่เป็นแรม 8 ตัวนี้ก็คือเป็นแรม 12 โดยความจำภายในจาก 128 เป็น 256 ทันที ราคาต่างกันอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ก็ลองดูละกันหลักๆ ก็คือต้องดูตามงบด้วยละเนาะแต่ละคนนะคะ ถ้าใครไหวไปเลยจ้าถ้าใครไหวไปเลยจ้า ดูคลิปนี้จบแล้วถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากมาพูดคุยกันต่อแล้วก็ทิ้งเอาไว้ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ วันนี้เก่งไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย